สวัสดีค่ะ อันนี้มารับพี่ไอติมกลับบ้าน มาดูผลงาน ว้าว ผลงานเด็กๆ จื้อ อุ้ยมีคนวาดสวยๆเลยใบสีสวยๆเลย ไหนของพี่ไอติมคนไหน อันไหน ว้าว
ไปซื้อไอติม
มารับพี่ไอติมไปไหนนะ
อ่ะ ไหนคะล้างแมงกะพรุนล้างยังไงคะ สะอาดหรือยังคะยังมีฟองอยู่ล้างใหม่ค่ะเห็นไหมฝ่ามือลูกเห็นไหม ล้างล้างเลยค่ะ
เด็กหญิงไอติมทำอะไรนะ อ๋อ ก่อนกลับบ้านต้องล้างมือ ล้างเป็นหรือเปล่า วันนี้มารับพี่ไอติมกลับบ้าน ว้าว ล้างมือมีกี่ขั้นตอนคะเนี่ย
ขั้นตอน
<laughs> สามขั้นตอน เจ็ดขั้นตอน อ้าว คุณครูบอกว่าเวลากลับบ้านต้องล้างมือทุกวันเหรอคะ
แม่อยากไปเล่นสนามเด็กเล่น
อยากไปเล่นสนามเด็กเล่น อ่ะล้างมือให้เสร็จก่อน วันนี้มีของผมนะ เราต้องไป ไปซื้อของด้วย ยายฝากมาซื้อของ นี่พี่ไอติมวิ่งหนีแม่แล้ว
เนี่ย
อืม อู้ รอก่อน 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 พี่ไอติมหนูจะไปไหนก่อน อุ้ย ไม่ใช่รถของเรา ไป ไปไป พี่ไอติมหารอแม่ด้วย วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะ คนมันเยอะนะลูก ไหนคน
ไอติมเอาอะไร
หนูเอามะนาวดีกว่า
เอาไอติมอันไหน
มันจะหกไหมล่ะลูก
กินไอติมอีกแล้ว
ฮะ
ติมมะนาว
หนูมันจะหกไหมหนูขี่รถมันจะหก
เอาไอติม
หนูเอาอะไรนะ
เอาไอติมมะนาว
เขาจะเอาแบบโคน
เอาแบบคน
โคนมะนาว
อ๋อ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 แล้วแต่ แล้วแต่ เอาเสร็จแล้วขึ้นรถตรงนี้เลยนะ เพราะว่ารถเราอยู่ตรงนี้
เอา
วันนี้รถเยอะ
ไอ
เดี๋ยวเราค่อยไป
รสอัน
จะไปรถฟักทองเรา
เอาเอารสอะไรคะ
นี้มะนาว
โอเค
ไอเดียเอาอะไรนะ
อันนี้
ไอเดียกินเป็นใช่ไหมลูก
อันนี้เปรี้ยวนะลูก
กินเป็นใช่ไหมคะ
กินได้เหรอ โอเคนะ
ชอบมะนาว
เอาลูกอ่ะ
เท่าไหร่คะนี่
ของน้องสิบบาทค่ะ
ไอติมสิบบาท
เอาลูกอ่ะ
ขอไอเดียกี่บาทคะ
ของน้องยี่สิบ
พี่ไอติม เดินไม่รอกันเลย โอ้ เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ ต้องซื้อไอติมทุกวัน เสร็จแล้วต้องไปซื้อของเล่น ขาปะเดินไป รองเท้าหลุดเหรอคะ รองเท้าหลุดเหรอลูก นู่นพี่ไอติมเดินตรงไปแล้วหนุนไกลๆมองเห็นไหม พี่ไอติมไม่รอกันเลย
ไม่
ไปดูซิพี่ไอติมหาร้านนี้ไปประจำเลย ร้านประจำของพี่ไอติม พี่ไอติมไปซื้ออะไรเนี่ย จืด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 นี่ถึงแล้ว
แม่หนูเอาสองเลยได้ไหมอ่ะ
เอาอะไรคะ
อันนี้อ่ะ
ร้านนี้มาประจำมาทุกวัน ร้านป้าแหม่ม เอาอะไร
หนูชอบ
อุ้ยอันนี้คืออะไรคะนี่
เยลลี่
เยลลี่ค่ะ
เยลลี่
เยลลี่ฟันอย่าเอามงกุฎ
อย่าเอามงกุฎอ๋ออย่าเอามงกุฎเอามาทางนี้ก็ได้ให้ป้าแหม่มหยิบให้ปะ
เอาสีไหนคะ
ชมพูอยู่แล้วค่ะ ชมพูไหนคะ
เออนั่นแหละ
สวยสวยอ่ะ ทำไมมันไม่สิบบาท
ห้าบาทครับ
อือฮะ
หมามีอืม
อะไรอ่ะ
คนนี้ก็ชอบกินนะนาฬิกา
นาฬิกาซื้อได้เกือบทุกวันเลยค่ะ
ชอบนาฬิกาชอบคนมีเวลา
โอ้โห ซื้ออะไรเนี่ย
อันนั้นมังกร
อ่ะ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 เดี๋ยววางไว้ก่อน
แม่ใส่อันนี้ให้หนูหน่อย
ใส่อันนี้ให้หน่อย พี่ไอติมใส่ให้น้องสิ ใส่ให้น้องสิว่าสวยไหม
ดูสิ
อ้าวให้แม่ถืออีก
คือสิ
เอาใส่อย่างนั้นละค่ะ
เอองั้นแหละ
อุ้ยพี่ไอติมใส่ให้น้อง ไหนอันนี้หันหน้ามา
บอกว่าให้เขานอนวันนี้
โอ้โห สวยจังเลยค่ะ เฮ้ย
แม่หนูเอาไปกาโม่ด้วยนะเลย
แมกกาโม
เอาสองอันเลยดีกว่า
โอ้โห เอาไปทำอะไรเยอะจัง
อ่า
อืม
น้
นี่ร้านป้าแหม่มมีทุกอย่างไหน
อะไรครับ
ำน้ำ
อ่ะพอหรือยัง
แล้วเราวีหมดแล้วครับลูก
พอแล้ว
อ่ะพอแล้วถือ
พรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้หมดมันหมดเร็ว
เอาใส่ โอเค เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ก่อน ป้าแหม่มทั้งหมดกี่บาท
ยี่สี่สิบห้าสิบหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทอ๋อชีวิตหลังเลิกเรียนหมดหกสิบบาทเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่เอซื้อให้ก่อน
อันนี้เอาตังค์แล้ว
ใส่มาใส่ถุงก่อนนะนะใส่เลยเหรอใส่ถุงก่อนเนาะเราไปใส่ที่บ้านเนาะไม่ใส่ไป
มันจะละลายไหมอ่ะ
อืม
อ่ามันก็ละลายสิคะอ่ะเอาตังค์ให้ป้าแหม่มลูก
หาถุงอีกใบไหม
ไม่ไม่ต้องขอถุงอีกไหมอันนี้ก็กินเลย ได้คนละ
ไม่มันจะ
วันจันทร์
ถุง
เลอะรถอ่ะ
ค่ะยังไม่ได้ซื้อเลยจ้า
ฮะ
เอ้ย
นั่น ไม่ได้กินแล้ว
ว่า อ่ะลูกมาหนูหนู
อ่
<laughs>
ไป
า
อ่ะดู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 ผลงานอ่ะเดี๋ยวไปซื้อใหม่
ไปซื้อใหม่ไปซื้อใหม่
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวไปซื้อใหม่กัน ซื้อน้ำ พี่ไอติมกินน้ำโค้กทุกวันเลยค่ะ ไม่ดีนะเนี่ย ใช่ไหมพี่
อืม แม่เอหายไปไหนอันหนึ่ง
อันหนึ่งแม่ใส่แล้ว เนี่ยน้ำอัดลม น้ำน่ากินมากเลย อ่า จ่ายตังค์ด้วยค่ะ พี่ไอติมจ่ายตังค์ด้วย
ป้าแหม่มเอามาให้นะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ แม่ค้าจ๋ายี่สิบบาท อ่ะเอาแบงค์เดียวเอาแบงค์เดียว อืม ซื้ออีกแล้ว <laughs> นี่คือชีวิตเด็กอ้วน <laughs> ใช่ไหม
เออ
<laughs> เอ้าอย่าไปแอบกิน พี่ของพี่ไอติม <laughs> ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย ไอติมของแม่ค้าแล้ว
เอาสองอันก็ได้
เอาอันเดียวนั่นแหละกินด้วยกัน
ไม่เอา ถือ ถือสองเลย
ไม่รอบสอง อ่า ในที่สุดเราก็พากันขึ้นมาถึงรถแล้วอ่ะ
ไอเดีย
โอ้โมโหทำไมเนี่ย
ไอเดียเนี่ย
น้องปิดไม่ไหวให้ปิดให้น้องหน่อย อ้าวแล้วหนูจะลงไปอะไรขนาดนั้นลูก หึ
รองเท้ามันรุดอะ
พูดเสียงอะไร พูดเสียง
ด่าไอเดีย
โอ้ แค่นั้นเองให้อภัยน้องหน่อยอ่ะอันน้ำ
เฮ้ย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 
อันน้ำไปวางไว้อ่ะปิดดี
ไอติมป่าป่าให้หนูเล่นหน่อย
พี่ไอติมทำอะไรอย่างนั้นลูก
หนูตกแต่งเพิ่มเติม
อันนี้เอาน้ำไปวางไว้ให้แม่ก่อนเอาน้ำไปวางไว้ก่อน อือหือ ระวังนะ ตกแต่งเพิ่มเติม
อืม อืมมันก็จะจิมาหาแม่มามา ผมขีดไปหมดแล้ว
เออชีวิตอันแสนวุ่นวายในแต่ละวันค่ะมาส่งแล้วก็มารับกลับมารับกลับตอนเย็นนี้ยุ่ง
แม่เอครับช่วยด้วย เอ้ยจะตกแต่งยังไงอ่ะ
อะไร เอาไม่ไม่หนูก็เปิดก่อนอ่ะอ่ะ โอเค อ่ะแล้วก็
แม่น่าทำแบบนี้ วาเลนไทน์นะ
อ๋อวาเลนไทน์รู้จักวาเลนไทน์ด้วยจะถึงวาเลนไทน์แล้วเหรอคะนี่ ฮะ ฮะ ดู พี่ไอติมเป็นเชฟหรือเปล่า
อ๋อแม่เลยนะเหมือนแม่เลยนะ หรือว่าเรานะ
โอ
มันเปลี่ยนที่ไม่ใช่เลยสีเขียวแต่ได้แล้ว
้ โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อื
กินอะไรเนี่ย
ม
โอ้เลอะทั้งหมดเลย โอ้ย โอ้ย ดูสิเนาะ บอกว่าดูตัวเองนะเหมือนมีน้ำมูกแล้วก็ยังจะกินอีกนะคะเนี่ยนะดูนะ อันเนี้ยไอเดียก็ซื้ออะไรมาไอเดียซื้อมงกุฎมามงกุฎสวยอ่ะ อ่า ไหน เย่ ยิ้มหน่อย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันแล้วเนาะลูกเนาะ
ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อะไรเนี่ย
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย